อะไรอะลูก
ยกเป็นน้อยอ่ะแม่
ไม่เป็นไรลูกนี่นี่ทางเนี้ยลูกเนี่ยเรียงเรียงทางเนี้ยอุ้ยเรียงเรียงมาตรงนี้นะคะลูกเนี่ยหนึ่งสองสามสามล็อกเนี้ย โอ้โห มานี่คนแรกเลยเนี่ยเออเรียงเข้าไปเรียงเข้าไปก่อน อ๋อนั่นคุณครูนั่นจะอะไรนะสาม โอ้เยอะ
ลงไม่ได้
อันเนี้ยอันเนี้ย
ผมเอาลงไม่ได้
นี่คนนี้ณัฐวุฒิคนนี้ณัฐวุฒิคนทำคนคนทำกล่องรีไซเคิล อืมคนนี้ณัฐวุฒิ สี่ละห้าอ้าวนี่คือกาเซีย กาเซียอ่าตอนนี้ณัฐวุฒินั่งเรียง หกตุน นี่เจ็ด เจ็ดคนแล้วเฟิร์ส น่ะเราดูซิอ่าเจ็ดปั๊บวางเลยครับ เนี่ยไหนดูที่เรียงเจ็ด โอ้โหหลังรอบสองหลังรอบสอง นี่หลังรอบสองแล้วนี่พวกรอบสอง ใกล้หมดยังลูก นี่ โอเคใครสนใจแฟ้มอะไรเดี๋ยวให้รื้อได้เลยเอาไปได้เลยค่ะ <laughs> อือฮึ เงินณัฐวุฒิ ณัฐวุฒิมีพรรคพวกในการ